ซัวหลัว เรื่องนี้ พี่เป็นคนผิดก่อน ต้อง ขอโทษน้องหญิงด้วย
เช่นนั้นท่านพี่ลองอธิบายมา บ้านเรามีหลานชายอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ หลานชายอะ หลานชายอะไร สายไหนล่ะ
ท่านจงใจมาจับคนที่สำนักศึกษาก็เพื่อออกหน้าให้เด็กหนุ่มคนนึงเหรอ
อ๋อ ฮะ
ซัวหลัวหยุดพูดได้แล้ว
ท่านก็แค่อยากแสดงอำนาจจงใจหาคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาทำให้ข้าลำบากใจ
จะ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 ชายหนุ่มอะไรกัน สู้หลัวชายหนุ่มหน้าตาเป็นยังไง ใช่คนที่ สูงขนาดนี้ แล้วยังขาวๆผอมๆแถมยังหน้าตางดงามแต่ไม่งามเท่าข้าคนนั้นหรือเปล่า
เหมือนจะใช่นะเจ้าค่ะ
อย่ามาเหมือนจะใช่นะใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
บ้านเรามีหลานชายคนนี้อยู่จริงเหรอ
เอ้ยอ๋อนี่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 
ท่านองค์หญิงเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่เป็นอะไรมาก
เฮ้ย
ทำไมเจ้าใส่ชุดนี้ล่ะ
นี่ข้าหาชุดนี้เจอในตู้เสื้อผ้าของเจ้าชุดที่เจ้าใส่ตอนศึกษาที่อยู่สำนักศึกษาฮั่นหลินเป็นอย่างไรบ้าง พอดีตัวไหม
เจ้าคงไม่ได้คิดจะใส่ชุดนี้ไปหาลู่ป๋ออันที่สำนักศึกษาฮั่นหลินนะ
รู้ใจ
ห้ามไปนะ
ทำไมอ่ะ เจ้าไม่มีเหตุผลจะจับลู่ป๋ออันแต่ข้าช่วยได้
เจ้าจะช่วยอะไร
เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ ข้าเปลี่ยนร่างเป็นศิษย์พอดีแล้วก็มีเสื้อผ้าพอดี รอให้ข้าปะปนเข้าไปก่อนข้าจะหลอกเขาสักหน่อย ต้องมีเหตุผลให้เจ้าจับเขาไปที่สำนักมือปราบได้แน่ส่วนต่อไปจะสอบสวนอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้ว
ข้าให้เจ้าไปไม่ได้ คดีกุยเฉาเกี่ยวพันกับคนมากมายจะให้เจ้ามีอันตรายไม่ได้
ข้าจะมีอันตรายอะไรได้เล่าสำนักศึกษาฮั่นหลินนั้นมีแต่เด็กน้อยข้าว่าข้าไปแล้วพวกเขาต่างหากที่จะมีอันตรายนะ
ลู่ติ้งเจ้าล้ำลึกฝีมือล้ำเลิศ ข้าจะให้เจ้าไปเสี่ยงไม่ได้
เฮ้ย ซังเปียหลีพูดถูกจริงๆอ่ะ เจ้าเนี่ย น่าเบื่อไปแล้ว
นี่เจ้า อย่านั้นซิง ยายบ้านี่ เจ้าเด็กบ้านี่ ตัว ขัดตัวหนังสือมาตั้งนาน
เฮ้ย
อืม ได้ยินว่าเจ้าทำงานอยู่ที่ฮวาเสียงหลงทำงานที่ร้านสตรี คงไม่ใช่ว่าชอบเท่าแก่ของพวกเจ้าหรอกนะ <laughs> ได้ยินว่าสตรีคนนั้นหน้าตางดงามจริงๆฮะ
ลู่ป๋ออันข้าจะบอกเจ้าให้ จะว่าก็ว่าข้าอย่ามาว่าเท่าแก่ของข้ายิ่งไม่ต้องมาพูดจาเหลวไหล
เขาก็คือลู่ป๋ออัน
เอ้าก็วันนี้ข้าจะพูดจาเหลวไหลกำลังหาเหตุผลจะต่อยเจ้าอยู่เลยไงเล่า
ใครเนี่ย เจ้า เจ้ามองอะไรมองอะไรของเจ้าฮะ
เยอะ
ทำร้ายคนแล้วทำร้ายคนแล้ว
อะไรอะไร
ไม่โดน
มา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 
ต่อนี่
โอ้โห
ไปเลย
อุ้ย เลือดนะ
อูหมิง
ข้าฆ่าคนแล้ว ฆ่าคนแล้วไปสำนักมือปราบแล้วไปหาท่านอาของข้าฟ้องร้อง
อาคือใครเหรอ
ฟ้องร้อง
เฮ้ยอูหมิงอูหมิง
แต่ท้าขอรับมีคนมาฟ้องร้องบอกว่าเป็นหลานชายท่านมีเรื่องกับคนที่สำนักศึกษาฮั่นหลินและยังถูกต่อยจนบาดเจ็บ
หลานชายข้าเหรอ
ขอรับ
สาบสูญเหรอ
ตามกฎหมายต้าฉีบุรุษทุกคนต้องขึ้นทะเบียนบัญชี บัญชีจะแบ่งเป็นสามชุดชุดหนึ่งเก็บไว้ที่อำเภออีกชุดเก็บไว้ที่เมืองอีกชุดเก็บไว้ที่กรมคลัง บัญชีจะปรับปรุงทุกสามปีคนที่เจ้าตามหาบัญชีของเขาไม่ปรับปรุงตั้งแต่สิบห้าปีก่อนแล้ว นี่เป็นบัญชีที่ข้าคัดลอกมาจากกรมคลัง เจ้าดูว่าใช่เขาหรือไม่
สาบสูญเหรอ สาบสูญหมายความว่ายังไง
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ก็ ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย ข้าพูดสิ่งที่ควรพูดไปแล้ว
วันนี้ ลำบากเจ้าแล้ว
อืม ใครลงมือกับพวกเจ้า
เราเหยา พอแล้ว เจ้าอย่าเพิ่งพูด
พวกเขา ค่ายกลและการล้อมข้า คล้ายกับ โจรภูเขากับพวกขโมย
โจรภูเขากับโจรหลังม้าต้องเป็นฝีมือของพวกลู่ติ้งเจ้ากับหลี่จิ้นเป็นแน่ ข้าจะไปสับพวกมัน
อ๋อ
ซังเปหลี หนานซิงเจ้าดูแลเหล่าเหยาหน่อย
อืม
ซังเปหลี
เฮ้ย
ซังเปหลี
เจียงซินไปเจ้าหลบไป
เจ้าอย่าทำเรื่องโง่ๆไปหาพวกเขาตอนนี้มีประโยชน์อะไร ไม่มีหลักฐาน ไม่เพียงแต่แก้แค้นไม่ได้ยังจะพลอยซวยไปด้วย
สุนัขพวกนั้นวันนี้ต้องถูกฝังไปพร้อมพี่ใหญ่ถ้าเหยาเฉินซูตายเจ้าจะยังใจเย็นแบบนี้ได้ไหม ใส่หัวไป
พี่ใหญ่
ซังเปหลี
พี่ใหญ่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  พี่ใหญ่ท่านใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยถ้าท่านเป็นอะไรไปจะบอกเจเยหูหญิงกับแม่ทัพหนานยังไงล่ะ
พรุ่งนี้ข้าจะนำหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ถวายแก่ฝ่าบาทขอให้อนุญาตให้ข้าตรวจสอบตระกูลหลี่กับตระกูลลู่
ตอนนั้นก็เพราะเจ้าจะต้องสืบหาหลักฐานบ้าบออะไรนั่น พี่ใหญ่ข้าถึงได้ตาย
แค่วันเดียว หากพรุ่งนี้ฝ่าบาทไม่ทรงอนุญาต ข้าจะไปกับเจ้า อาละวาดให้แตกหักกันไปข้าง
ได้ พรุ่งนี้ข้าจะรอที่หน้าประตูวัง หากเจ้าไม่มา ข้าก็จะไปจัดการเอง
ซางเปหลี เจ้าอย่าทำเรื่องโง่ๆเด็ดขาด มิเช่นนั้น พี่ใหญ่ของเจ้า เขาจะตายเปล่า
ตายแล้วเหรอ หนานจี้เฟิงตายได้อย่างไร
ระหว่างทางที่พี่ใหญ่ไปถิงโจว ถูกดักซุ่มทำร้ายจนตาย
ถิงโจวเหรอ หนานจี้เฟิงออกจากเมืองหลวงไปเมื่อใดเหตุใดเขาไม่มาพบข้าก่อน
กระหม่อม กระหม่อมกับพี่ใหญ่ทำเพื่อหาหลักฐาน
หลักฐานอะไร
ลู่ติ้งเจากับหลี่จุน ใช้กุยเชาหาผลประโยชน์
หลักฐานอยู่ที่ใด เออ เจ้ารู้หรือไม่ ไม่มีหลักฐานแต่ใส่ร้ายขุนนางใหญ่ในราชสำนัก เป็นความผิดสถานหนัก
กระหม่อมพูดความจริงขอฝ่าบาทอนุญาตให้กระหม่อมได้สืบต่อกระหม่อมต้องหาหลักฐานได้นะ
สืบเลย เจ้าจะสืบอะไร ตรวจสอบขุนนางสองคนโดยไร้หลักฐาน หรือว่าไปถิงโจโดยไม่มีสาเหตุ คือตรวจสอบสาเหตุการตายของหนานจี้เฟิง
ทั้งหมดพะยะค่ะ
บังอาจ แต่เท้าลู่กับแต่เท้าลีไม่ได้มีความผิด แต่หนานจี้เฟิงจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นนักโทษ เจ้าพูดปากเปล่า ก็จะให้ข้าอนุญาตให้เจ้าตรวจสอบ จะไม่ทำให้คนทั้งใต้หล้าหัวเราะเยาะ ว่ากลับถูกเป็นผิดหรอกนะ
ฝ่าบาทกระหม่อม
เจียงซินไปอยู่ที่ใด
กระหม่อมไม่ทราบ
ข้าอนุญาตให้เจ้าสองคนทำงาน เจ้าเห็นคำพูดของข้าไม่มีน้ำหนักเลย เกรงว่าหนานจี้เฟิงออกจากเมืองหลวงไปตอนไหน เจียงซินไปก็ไม่รู้สินะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม ทหาร
ขอรับ
โบยหนึ่งร้อยที
ขอรับ